ปู่ค่ะนมัสการค่ะปู่
เจริญพรเจริญพร
โอ้ยเสียดายเนาะปู่บ่ได้ตามโค้งสุดท้าย FC เนาะแตกสามตัว873ตรงๆเนาะ
มันก็มีสองเทียนั่นนะปู่ก็บอกอยู่เด้ก็บอกโยมอยู่อันจะได้สามตัวให้เขามาเอาปู่ก็ว่าจะได้เด้
นี่แหละค่ายากนี่แหละปู่ค่ายากจังเหมือนวัดป่านี่แหละค่าเฮ็ดเพิ่นคอยสร้างนี่แหม่ปู่
โอ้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 
ค่ะ ที่แรกว่ามื้อนี้สิได้เข้าไปบัดนี้บุญพาด้วยค่าเฮ็ดตู้มื้อแลงได้ไปเล่นดนตรีซั่นเด้ปู่
นี่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังกะเอานั่นกะมันยากเขาก็โทรเอาจังซี่ล่ะบัดถ้าเจนั่นก็มีโอกาสจังไปเขามาหาปู่
ว่าสิเข้าไปเบิ่งพญานาคนำปู่เนี่ย
อันนั้นแล้วสององค์เราเพิ่นเอามาถวายปู่ก็นั่งอยู่หน้าเพิ่นนั่นแหละเดี๋ยวนี้
เพิ่นเอามาถวายแล้วแม่นบ่ค่ะ
เอามาถวายสององค์เพิ่นว่าอันเพิ่นฝาเจ้าฝันเจียว
ค่ะ
เจ้าฝันเจียววังหวดอัน519ผู้ให้นั่นน่ะเขาเจ้าไปซื้อหลายตัวมือให้ว่าคันนั้นเขาเจ้าบ่คืนนี่ได้ล้านกว่าพุ่นน่ะ
ป้าดสามตัวแม่นบ่ปู่
แล้วก็519งวดผู้ให้นั่นเด้
โอ้ตั้งแต่งวด519แม่นแม่นเนาะ
เอองวด519น่ะ
ค่ะ
วันนี้เขาเจ้าก็เลยไปเลยเขาเจ้าเลยมาฝันเกี่ยวอีกวันเนี่ย
ค่ะ
มาฝันเกี่ยวอีกมีผู้เมียเพิ่นฝัน
ค่ะ
ฝันว่าปู่เพิ่นไปหาทั้งหลังนี่เป็นเกล็ดเป็นนั่นอยู่แต่ว่าทั้งหน้าเป็นนั่นตัวคนนั่นนะ
ค่ะ
ข้องจักรวาลใส่นั่นเพิ่นฝันเห็นนั่นนะบัดนี้เพิ่นเลยอันบูชามาถวายปู่สององค์
อืม
เพิ่นอยู่หนองคายเออเพิ่นอยู่หนองคาย
อ๋อหนองคาย
เออเพิ่นอยู่หนองคายแต่ถ้าตอนเพิ่นนั่นบ่ทันได้มานั่นถ้าเพิ่นได้เคยได้น้ำปูนั่นเพิ่นก็ซื้อเสาซื้ออิฐซื้อหินซื้อทรายมาแก่ใส่รถปิกอัพเพิ่นมาอยู่ดิ
เพิ่น
มาซอยปูนั่นน่ะ
ใจบุญเนาะปู่เนาะ
เออบัดนี้เพิ่นว่าเอ้าเป็นน้ำมีหยังคือจังบ่ได้อันแค่ที่ได้เงินล้านเขาแล้วจังซี่นะ
โอ้เอางวดนี้เอาใหม่เนาะปู่แล้วงวดนี้เพิ่นถืกบ่ล่ะปู่
นั่นล่ะเพิ่นก็เลย โอ้งวดนี้บ่ถือ
อืม
งวดนี้บ่ถือเพิ่นอาจจะบ่ได้ติดตามปู่นะเพิ่นมีแต่อันฝันเกี่ยวซื่อนะเพิ่นว่าแม่นจังไดก็บ่ได้ดอกดวงบ่ได้เพิ่นก็เลยนี่ล่ะเพิ่นก็เลยซื้อมาถวายปู่นะ
ค่ะ อ๋อให้ซอยซ้ำมาเปิดอันนี้ก็นะปู่เนาะ
เออได้จะชุ่มยังนอกกันแล้วได้หลายอันได้ทั้งมันออกตัวเดียวกันเนาะได้ทั้งบนทั้งล่างแล้วก็มาได้ทั้งสามตัวประเทศ
เอา
อ่า ประเทศนอกอะทั้งประเทศนอกอะ
แปด ค่ะ
ออสเตรเลียอย่างเงี้ยชุ่มเยอรมันนี่
เยอรมันเนาะปู่
เออทุ่มนั่นล่ะ
มีแม่เยอรมันโทรมาอยู่ว่าถือเลขนำปู่ว่าซั่น
ซุมทางนอกกับประเทศนอกหลายๆ
ค่ะ แต่พ่อปู่บอกหนูจองป้ายแดงเนาะ งวดมื้อนึงน่ะเนาะ
เอ้า อยู่เวียงไทยปู่ก็บอกเด้ล่ะ ปู่บอกว่าสิได้ออกหลายจังหวัดอยู่ กันเสียปู่นั่นน่ะ เพราะว่า
ทั่วโลกกันดอกปู่ว่าเนาะ งวดมื้อวะ งวดเมื่อกี้
ปู่ก็เน้นให้อยู่ เออ ปู่ก็เน้นให้อยู่ แต่ว่าคือตัวเลขเนี่ยปู่ให้มันเป็นสองคลิป
ค่ะ
ปู่ก็เน้นแต่ตัวอัน ปู่ขออยู่ภูมิปู่นะ เพิ่นก็เลยให้ แต่ว่ามันต้องตัดเล่นสองตัวจังค่อยได้นะ
ปู่ให้ตัวใด 273 หมูให้หนูเนาะ
ให้ 372
อ๋อ 372
ให้ 372 แล้วก็กับ 79 แล้วก็กับ 07 เพิ่นให้สามคู่นี่ละ
ค่ะ
ปู่ก็เลยเน้นแต่คู่นี้ มันเขียนแต่ตัวบักง่ายเต็มหน้ากระดาษพุ่นบัดนี้ บัดนี้ปู่แก้วก็เลยฝัน อาจารย์ปู่เนี่ย
ค่ะ
ปู่แก้ว เออ เพิ่นอยู่พุ่นน่ะ อยู่ในถ้ำพุ่นน่ะ เพิ่นก็เลยฝัน เพิ่นก็เลยโทรมาบอกว่า มอม อันปู่ฝันว่าโทรศัพท์อันอยู่หมายเลขเบอร์โทรศัพท์มอมเด้อว่าซั่น
แปด
ตัวไหนล่ะปู่ซั่นดอก เออ ตัวไหนล่ะปู่ เพิ่นว่าอยู่ทางหน้า เพิ่นเลยบอกว่า อัน 061 นี่แหม
ค่ะ
ปู่ก็เลยว่า โอ้ย บ่มักดอกปู่ซั่นดอก เลขหยังมันสิไปออกทางหน้าซั่นดอก ผมสิเอาทางท้ายดอก ผมสิเอา 873 นี่ดอกซั่นดอกปู่ซั่นดอก บอกเพิ่นนั่นน่ะ
ค่ะ แต่ว่าในความฝันว่า อันปู่บอกว่าให้เอาข้างหน้า มันบ่ค่ะปู่
บอกว่าแม่นโทรมาเรื่องจริงเลยนะ
เอาเรื่องจริง
เออ เพิ่นโทรมาบอกปู่ว่า ฝันเกี่ยวโทรศัพท์มอม เอาอยู่เบอร์เลขโทรเด้อว่าซั่น
ค่ะ
เพิ่นก็เลยบอกว่าเอาทางหน้าเด้อ เพิ่นว่าเพิ่นสิบอกเน้นใส่ทางหน้านะ ปู่ก็เลยว่า โอ้ย เลขหยังสิไปออกทางหน้า ผมบ่เอาดอก ผมจะเอาทางท้าย เอา 873 นี่แหละดอก
ออกตรงๆ เลยบาดนี้
บอกจังซี่แล้วก็บอกทั้งช่องเขียนลงเลยนะ
ค่ะ
บัดนี้ปู่เพิ่นบ่ได้เน้นบัดนี้ ปู่เพิ่นมาเน้นคักคือตัวอัน ขอจากภูมิปู่ตัวอัน 372 พี่นะ
เนาะปู่ โอ้ น่าสิ
ตัวนี้ก็บอกไว้อยู่ แต่ว่าบ่ได้เน้นเด่นคือจังตัวที่แรกนะ คลิปแรกนะ
จ้า เดี๋ยวหนูเบิ่งก่อน นี่ดิ ปู่วัดป่าอุดร
372
สาม
เอากันผมยังไปสิได้เออ
มันได้สัมภาษณ์กันสองคลิปเนาะปู่เนาะ
เอางวดนี้ละบัดนี้ เพราะว่างวดนี้ละมันจังสินั่น
วันนี้เอาจังๆ สามตัวเลยเนาะ คือกันเนาะปู่เนาะ
เออ อันนี้ละ อันปู่แก้วก็ขอ เพิ่นไปบอกปู่แก้วอีกบัดนี้
ค่ะ
เพิ่นก็เลยโทรมาบอกกับเราลงตัวเลขเลยเด้อ
ค่ะ
285
285 ค่ะปู่
แล้วก็ 284
284
แล้วก็ 2282 มีสามคู่สามหาง
282
นี่ละ บัดนี้โตเลขล่างมานี่
ค่ะ
มี 42 กับ 40
42 40
เออให้กลับไปเพิ่นกลับนะหมอ
ค่ะ ที่สองหางนี่บ่ปู่
เออเอาสองหางเท่านี้ล่ะเพราะว่ากันเอานั่นหลายมันสิหลายไปปู่คือปู่เพิ่นมันเน้นแล้วนะเพิ่นเน้นอยู่เดียวนี่คือเน้น 40เม็ดเดียวเลย
เน้น40เม็ดเดียวงวดมื้อนี้งวดนี้นะติปู่ วงกลมได้บ่ค่ะปู่
แต่ว่าปู่มาฝันเมื่อคืนนี่ปู่ยันมัน41เอากันเป็นตัวกันเอา41นำ
41ติก็มักแต่เนาะ41นี่เนาะ
41 เออ41อันนี้ปู่ให้กันไว้เพราะว่าปู่เพิ่นเน้นอีหลีนี่คือ40 04นั่นล่ะ
ค่ะวงกลมเลยเนาะ40 04นี่เนาะ
เออวงกลมเลยวงกลมเลยครับ4 42เนี่ย
ค่ะ
42กับ24เพิ่นกลับน้ำเอาเป็นเลขล่างพร้อม บอกว่าล่างเออ แล้ววันนี้อันนี้คือคลิปแรกเด้อ
อันนี้คลิปแรกเนาะปู่เนาะ
อันนี้คลิปแรกเออมาคลิปสองวันนี้ที่เพิ่นเอาปู่พญานาคสององค์มาถวายปู่นี่เพิ่นได้บอกเพิ่นได้ขออีกเพิ่นได้สวดขออีกเพิ่นได้ให้
ค่ะ
อันนี้เป็นสององค์นี่เพิ่นให้เด้อ
ตัวใดค่ะปู่
แต่ว่าเพิ่นสวดตอนเพิ่นสวดนั่นขึ้นมาทั้งสามองค์น่ะขึ้นมาจากสายุจิตกุติปู่นี่โยมเพิ่นเห็นเนาะ
ค่ะเห็นอยู่ค่ะปู่
เออเพิ่นขึ้นมาทั้งสามองค์น่ะแต่ว่าเพิ่นบอกว่าสององค์ที่เพิ่นเอามาถวายนี่เพิ่นให้ปู่เพิ่นเขียนลงเพิ่นบอกไว้ว่า590
590เนาะปู่เขียนนำกันเลยบ่
เอออันนี้เป็นคลิปสองเนอะคือโยมบ่มาโยมสิได้ สองคลิปนี่ทีเดียวกันเลยนะ
อ๋อค่ะเอาใส่นำกันด้วยนี่
เอออันนี้เป็นคลิปสอง เออ เป็นคลิปสองคือ590แล้วก็561
ค่ะ 561ค่ะปู่
590แล้วก็561เพิ่นบอกว่าวงกลมเลย561วงกลมเลย
ค่ะ วงกลมที่561เลยเนาะจ้ะ
เออวงกลมกับ561แล้วล่างมาชนกันเลยได้ป่ะนี่
ค่ะ
ล่างมาชนกันเลยคือ ล่างนี่บ่เขียนลงกันเลยคือ
40
40เม็ดเดียวมันชนกันเลย
เอ้ยสิบ่ออกอีกผมว่ามันหนังสือตั้งหลาย40ปู่
ที่บอกวันนี้
หนูว่าอยู่คือจังหนูซื้องวดก่อน73ว่าซั่น873ไม่ได้ปูสามตัวเลย พอออกงวดนี้โอ้ยหนูเลยเสียใจ
นั่นแล้วนั่นแล้วนั่นแล้วนี่คือเพิ่นมาเน้นแล้วนี่
ค่ะ ค่ะ
คือ40นี่ตรงกันเลยวันต่อไป
อืม
ที่ศูนย์บ่เขียนลงกันได้หรอกคือเขียนลงกันเดียวกันแล้วคือมันมาตรงกันนะ
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นเน้นล่างเนี่ย
ค่ะปู่
นี่ล่ะมันก็เลยเป็นนุ่มนุ่มบ่ได้เข้ามาคือเอาทีเดียวก็ไปเป็นสองคลิปเลยนะ
มันนี่ก็มาอีกโค้งสุดท้ายแล้วก็มือเลขออกอีกแล้วปู่จะได้อีกสองสามคลิปพุ่นแล้ว
เออเมื่อเลขออกก็สิเป็นฟันธงปูหางเดียวนั่นล่ะ
มือเลขออกนี่สำคัญแท้ๆที่เช้าวันหวยออกนี่สุดยอดเลยเนาะปู่เนาะ
แม่นมื้อแรกก็เราบ่ได้โทรมานะมื้อสุดท้ายมื้อเลขออกมาบ่ได้โทรมานะ
บ่ได้โทรปู่หนูโทรหาปู่มันเป็นสายคือยังสายบ่ว่างนี่แหมปู่
โอ้ยเพราะว่าดอกมื้อนั้นปู่จับโทรศัพท์ตั้งแต่7 โมงเช้าที่บิณฑบาตมาจนฮอด3 โมงแลงยังบ่ทันได้ว่างจังว่างสายอ่ะ
แม่หนูโทร7:30มัน7 โมงเกือบ2 โมงละปู่
เสียงปู่จนมาแตกมันจนมาใหม่แต่ว่าลงคลิปไปห้องเราจังนี้ยังบอก
ค่ะโทรไลน์ก็โทรบ่ติดหนูเลยว่าโอ๊ยสงสัยปู่ยาก
บ่ ได้คันเชียงนี้อันเชียงนี้คือนั่นคันโยมเข้ามาเดี๋ยวปู่จะให้เบอร์ส่วนตัวปู่เอาเชียงใหม่แล้วเบอร์ให้แอดมินต่างหาก
นี่หนูก็ว่าอยู่หนูจะได้เบอร์ส่วนตัวปู่อยู่
เบอร์นี้บ่ได้ลงช่องคือต้องเฉพาะแอดมินต่างหากนะ
ค่ะปู่เอาบัดนี้เดี๋ยวหนูขอทวนเลขที่ปู่ให้นี่เด้อค่ะ
ได้
ปู่ให้บนนี่เนาะค่ะที่ว่าฝันเนาะ ให้ 285 284 บอก
อืม อืม อืมอืมอืม
แล้วก็ 282เนาะ
อืมแม่น
ล่างปู่ให้42กับ40 4ตัวกันคือ41เนาะค่ะ
แม่นแม่น
ปู่บอกว่าเน้นไปที่40ละ เม็ดเดียว
แม่นแม่นแม่น
ค่ะ
แม่นแม่น
บัดนี้ฝันที่สองปู่บอกว่ามาร่วมใส่กันโลดก็คือฝันเห็นพญานาคสามองค์เนาะ
อืม
ค่ะปู่ก็ได้ตีให้590กับ561เนาะ
อืม
เน้นไปที่561 40มาชนกันปู่ก็เลยบอกว่าบ่ต้องเขียนลงเนาะค่ะ
เออปู่คิดพ้อพอดีมื้อนั้นปู่ไปเพิ่นเขาเจ้า
ค่ะ
ซื้อของให้ทั้งแอดมินมาไหว้ปู่แต่ว่ามันก็ออกฮานอยไปแล้วล่ะแต่ว่าออกอันอีหยังล่ะ
เล่าบ่ปู่
ออกทั้งเบี้ยนบ้านนั่นล่ะอันคือจังอันนั้นมันออกไปแล้วปู่ก็เลยว่าเอาเป็นตัวกันมาอีกตัวนึงปู่ลืมตัวคือพ่อพอดี
ค่ะกันตัวได้ค่ะปู่
30
กัน30
30บ่ได้ปู่ลืมว่าคือพ่อพอดี
เอาสามารถเอาไปต่างประเทศได้นี่นะปู่
30 กับ
เมื่อในต่างประเทศที่เหมือน
ไปแล้วก็อาจมาได้นะคือเป็นตัวกันไว้ก็ได้30กับ30
ค่ะ
03นั่นแหละครับ41อ่ะเป็นตัวกันไว้
ค่ะ
ตัวเป็นเน้นนี่คือ40เม็ดเดียวเลย
เน้น40เม็ดเดียวกับ561เนาะปู่เนาะ
เออเขียนลงอีกตัวหนึ่ง30นะ
ค่ะกันแล้วตัวกันคือ30ค่ะ
เออทีนี้เป็นเลขสองตัวที่เป็นเลขล่างนะ
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อนั้นเพิ่นเอาออกมาถวายอยู่ศาลปู่เขาเจ้าโอนเงินมาแล้วให้แอดมินมาถวายนะ
ค่ะ
วันนี้ปู่เพิ่นเห็นหาตัวเดียววันนี้พระเจ้าเลย เอาหวีกล้วยมา30กันใส่หา30เลยเขาเจ้าโทรมาบอกปู่ได้ค่ากับเขาปู่โทรมาบอกป้าดคือแม่นกันแต่ปู่นั่น
<laughs>
เมื่อวานนี้เมื่อก่อนนี่แหละเมื่อวานนี่แหละ
ค่ะ ปู่วันนี้จะจองป้ายแดงได้บ่นี่ปู่
เมื่อวานนี้ อันนี้คลิปแรกนี่ปู่ฝันดีเด้ฝันมาได้เห็นป้าเขาคลิปแรกนี่คลิปสามหางนี่
ฟันเขาโอ้ยกันเล่นฟ้าเขายังได้แตกสามตัวตลอดเลย
ฝันป้าเขาปู่ก็ว่าเขาแล้วล่ะแต่ว่า ให้เป็นแนวทางไปก่อน
ค่ะเดี๋ยว
มากระจัดตัดสะพานก่อน คือต้องรอปู่โค้งสุดท้ายอีกทีนึง
ค่ะ แม่น แม่น โค้งสุดท้าย
ผู้โค้งให้นะ แต่ว่าต้องรออีกทีนึง แต่ว่าปู่ฝันเห็นเขานี่ก็ว่าเป็นเลขเขาแล้วละ
เอาแล้วล่ะปู่เนาะ ที่เฮาปล่อยมานี่เนาะ
เออ เลขเขาละ ไอ้ว่างวดวันหนึ่งปู่ก็ฝันว่าได้นึ่งข้าวสองกล่องนั่นเด้
แม่น แม่นค่ะ
แต่เข้าทั้งบนทั้งล่างแล้วก็เข้าทั้งสามตัวนี่ วันนี้ก็ว่าแต่เห็นปลาเขาไปดีในปลาเขาก็สิเข้าแล้วละ
โอ้ จ้ะ
แต่เข้าแล้วละ ให้มั่นใจแล้วล่ะ คือชุดแรกนี่ปู่ฝัน ปู่จะลงตัวเลขไปกับฝันว่าเห็นปลาเขาก็สิเข้าแล้วละ
ค่ะปู่ เดี๋ยวก็ต้องรอตามโค้งสุดท้ายอีกทีนึงเนาะปู่เนาะ
แม่น แม่น รอครั้งนี้เสื้อชุดหนึ่งเอาปู่สิให้พรเด้อ
ค่ะ ให้พรได้ค่ะปู่
เอาให้มีโชคมีหมานนำปู่สู่ทุกคนที่เห็นแล้วก็เลยค่ะ เบอร์โทรปู่ก็ลงนำแน่ ถ้าเกิดมีผู้อยากบุญนำปู่ก็
ค่ะ
มีได้เห็นต่างๆนี่ละ
โอเคค่ะปู่
เออ 0610833873 นี่ละ
เบอร์ที่มันออกมื้อนึงหั่นล่ะเนาะปู่
แม่น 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 เนี่ย ลงเบอร์โทรให้ปู่นำ
ค่ะ
ถ้าเกิดมีผู้อยากติดต่อหรือว่าอยากทำบุญนำปู่ก็เบอร์นี่ละ
ค่ะปู่
เอา
เอา ก็รบกวนปู่แค่นี้ล่ะ บัดนี้ตัวเลขก็ได้แล้วเด้
เอาทั้งเอฟซี เอฟมีในโชคให้มัน ให้ได้นำปู่สู่ผู้สู่คน ได้จับเงินแสนเงินล้านสู่ผู้สู่คนเด้อ
สาธุ
เจริญพร
ขอบคุณหลายๆ ค่ะ